ก็ไม่คิดว่าจะได้จริงๆอะครับ ก็ไปเจอใน Facebook มาก็เห็น เลยเสี่ยงดูมาก็ได้จริงๆครับ
นี่ครับ วันนี้นะครับสำหรับกระแสดราม่าหลายคนนะครับ ที่บอกว่าติดแบ็คลิสต์ออกไม่ได้ขายฝันนะครับ ติดนู่นนี่นั่นมาคืนรถบ้างอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับเรามาให้เจอลูกค้าจริง ๆนะครับ ลูกค้าที่ติดจริง ๆ เลยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้ากันนะครับว่าลูกค้าติดอะไรบ้างแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจอะครับ ไม่คิดว่าจะออกได้
อ๋อติดเรื่องอะไรมาครับ
ติดบัตรเครดิตครับ
บัตรเครดิตเนาะอ๋อโอเคนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้รับรถ Honda City สวยๆ ไปหนึ่งคันนะครับ เอาไปไว้ใช้นะครับ ผมอยากให้พี่ลองบอกผู้ชมนิดนึงว่าเนี่ย ติดเนี่ยไอที่แบบ คอมเมนต์มาขายฝันนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรเขาบ้างครับว่าทำได้จริง ๆ
ก็ที่แรกก็ไม่คิดว่าจะได้จริงๆอะครับ ก็ไปเจอใน Facebook มาก็เห็น เลยเสี่ยงดูมาก็ได้จริงๆครับ
นะครับ ก็มีโอกาสจะแนะนำคนอื่นมาอีกไหมครับพี่อย่างนี้
ก็จะแนะนำครับ
อ๋อขอบคุณมากนะครับ พี่ถ้าว่าได้แนะนำมานะครับ เรามีค่าแนะนำให้อีกนะครับหลังงานขายเนาะมาวันนี้เดี๋ยวเรามาส่งมอบรถกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมาก ๆเลยนะครับ พี่ที่มาอุดหนุนนะครับ ของดูรถ .com นะครับ หวังว่าจะพาคนอื่นมาด้วยนะครับ
ครับก็ขอบคุณเฮียเหมือนกันนะครับที่ให้โอกาส
โอเคครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณครับ ออกได้จริง ๆ นะครับ ใครที่ ติดแบ็คลิสต์บูโรติดค้ำติดแท็กซิ่งนะครับ ออกที่อื่นไม่มีเงินดงเงินดาวมาที่นี่เลยนะครับ ลืมถามพี่เขาอีกข้อหนึ่ง
ลูกค้าถามพอดี พี่เขาติดแล้วได้จ่ายเงินดาวน์ไหม
จ่ายเงินดาวไหมครับ
ไม่ต้องจ่ายครับ
ไม่ต้องจ่ายนะครับ
พิเศษอีกได้เงินอีกใช่ไหมพี่
ครับผม
ได้เงินเหลือกลับบ้าน
แจ็คพอตเลยครับ
เหลือจริงๆนะครับทุกท่านครับ มีรถมากกว่า100 คัน มีทุกประเภททุกเกรดและมีไฟแนนซ์ทั้งเครดิตปกติและแบ็คลิสต์ครับ
แถวไหน
ทักมาได้เลย
แถวไหน
อยู่รามอินทราซอย 31 ครับนะครับ มาเจอกันที่รามอินทรา 31 ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมขอส่งมอบรถลูกค้าก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ไม่ว่าคุณจะติดอะไรมา ติดแบ็คลิสต์ติดแท็กซิ่ง หรือกู้ที่ไหนมาไม่ผ่าน อย่าเพิ่งท้อครับ ปรึกษาเราก่อนกับดูรถ .com นะครับ